มวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคู่ที่หนึ่งพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ไวไฟบอเบสเชียงใหม่มวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีหมัดแรงเตะดีเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายกว่าแต่กระดูกการผ่านมวยมองว่าเป็นรองเสียดสีกันไปปลายปลายอาจมีแผ่วให้เห็นได้จะแพ้พลังพลชอเรืองรำมวยจังหวะเตะต่อยเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยดีต้นต้นน่าจะโดนนำแต่ปลายปลายบทเบียดกันไปมองว่าการยืนระยะมั่นคงกว่า คู่ที่สองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์แทนชัยสันติอุบลมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นวงในมีลูกรัดเอวมีเหลี่ยมพลิกแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายคล่องแคล่วว่องไวได้เปรียบรูปร่างด้วยจะชนะเทวฤทธิ์ ศิษย์วัชระชัยมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างเตี้ยสั้นกว่าฝีมือดีเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันแต่อาวุธมวยมองว่าช้ากว่าคู่ชกเดินเข้าหามีโอกาสโดนก่อน